สวัสดีครับมาพบกับช่องสวนข้างบ้านกันนะครับผมวันนี้มีต้นไม้มาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆกันนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ต้นเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับผมนี่นะครับก็จะด่างเหลืองประมาณนี้นะครับอันนี้คือต้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือเขาพร้อมขึ้นรากแล้วนะครับผม อันนี้ก็เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับก็จะเหลืองประมาณนี้เลยนะครับ เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพิงค์สเปซนะครับเงินไหลมาด่างชมพูนะครับ ก็จะชมพูสดๆแบบประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็พร้อมขึ้นหลักแล้วนะครับผม ต่อไปนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ นี่นะครับ ของผมไม่ต้องเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ จะมีตระกูล EP นะครับ EP นะครับ EP นี่เลื่อนตั้งแต่ประมาณหลักสิบนะครับผม ประมาณหลักสิบนะครับ EP มีเยอะเลยนะครับอยู่ตรง กองนี่นะครับ EP หมดเลยแล้วก็ใครต้องการพาไลโซก็มีนะครับผม พาไลโซนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นตัวโคโลคาเซียนะครับอันนี้ก็จะเป็น หน้ากากฟาโลแมสนะครับหน้ากากฟาโลแมส อันนี้จะเป็นแบ็คบิวตี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเลมอนลามนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าที่อยู่ใน Shopee ไว้ให้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ